คุณหมอแนะนำตัวก่อนคุณหมอชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงวราพรนมบรุง
อายุกี่ขวบคะคุณหมอคะ
2 ขวบ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ก็ผ่าตัด
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
น้องทับทิม
ค่ะ คุณหมอจะไปไหนคะเนี่ย
จะไปรับชี
ไปไหนนะคะ
บับเอฟที
อะไร
ไปเข้าเวร
ไปเข้าเวร
ไปรักษาคนไข้เหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะอะไร
อ๋อ
มีอุปกรณ์มาด้วยค่ะ
อุปกรณ์มีครบเลยเหรอคะ
มีผ่าตัด มีผ่าตัด
มีผ่าตัดด้วยเหรอคะ คุณหมอเก่งจังเลยค่ะ อายุแค่2 ขวบเอง
มีฉีดยาเข็มหนึ่งก่อน
เหรอคะ ฉีดยาเข็ม1หลอด
อ๋อ มีรูปมันมีรูป
อันนี้เป็น ขาเคาะ
ขาเคาะเออ
อะไร
อันนี้เป็นยา
ใช่เหรอคะ
เออยา
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ เก่งค่ะ นี่เห็นปะ
อืม
ผมซื้อให้อ่ะ
อันนี้เป็นหัวไต
หัวใจ อ๋อ ไหนหัวใจ
ที่วัดหัวใจ
ที่วัดหัวใจ
อันนี้เป็น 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 ผ่าตัด
ไหนลูก
นี่
อ๋อกรรไกร
อืม
ผ่าตัด
ใช่ใช่กรรไกรไว้ผ่าตัด
พ่ออยากไอ้เน่า พ่ออยากไอ้เน่า พ่ออยากไอ้เน่าอยู่ยังอยู่
เอาอยู่นี่ก่อน
ไอ้เน่าพ่ออยู่ที่ยัง
อยู่นี่เลยเดี๋ยวคุณหมอมา
เดี๋ยวคุณหมอมา เดี๋ยวคุณหมอช่วยยาก่อน เดี๋ยวคุณหมอช่วยยาก่อน
แล้วคุณหมอไปไหนคะคุณหมอทำอะไรคะน่ะขี่รถ
ไปช่วยยาก่อน